สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพครับผมผมวิทย์วิศิลาอ่อนนะครับจากช่องศิลาอ่อนนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไม่ใช่พาเพื่อนๆสิวันนี้เราจะมาพูดถึงเลนส์กัน วันนี้ผมได้เลนส์ fix สิบสี่มิลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด จากค่าย Sigma มา test กัน ไปกันเลยครับนี่อยู่ในมือผมแล้ว เลนส์ Sigma นะครับระยะอยู่ที่ สิบสี่ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับมาเปิดหน้าเลนส์กัน ฟึบ หน้าเลนส์มีความโค้งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมถอดถอด hood ให้เพื่อนๆดู hood มันถอดได้ไหมเนี่ย ฮู hood แน่นมาก hood แน่นมาก hood แน่นมากนะครับสิบสี่ มิลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับผมได้ไป test มาแล้ว นี่อันนี้เป็นไม่ใช่เลนส์ผมนะครับเป็นเลนส์ที่ยืมมาจากพี่แสงนะครับพี่แสงเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาล เอ่อ อะไรล่ะโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับเดี๋ยววางไว้ดีๆก่อนเดี๋ยวมันหลุดมือ ตัวเลนส์นะครับมีน้ำหนักพอประมาณนะครับเกือบน่าน่าน่าจะเกือบโลนะไม่งั้นก็โลนึงเลยแหละนะครับตัวเลนส์มีความหนักอยู่นะครับ โอเคมาพูดถึงความรู้สึกในการใช้งานดูก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้ test งานจริงๆนะผมจะนำไปถ่าย ทั้งหมดสี่งานสามงานนะครับ คือเย็นนี้เลยจะไปถ่ายงานวันเกิดนะครับ test งานวันเกิดเลยหนึ่งงานแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าถ่ายงานแต่งแล้วก็ วันที่สิบสามถ่ายงานแต่งอีกมาดูกันว่า ถ่ายงานจริงๆเนี่ยมันจะใช้งานได้จริงหรือไม่หรือว่าเหมาะกับการถ่ายดาวหรือว่าถ่ายทางช้างเผือกเท่านั้นนะครับ โอเคมามาดูรูปกันหน่อยแล้วกันนะครับพอดีผมเพิ่ง Export รูปเสร็จนะฮะ เดี๋ยวนะ มาดูก่อน เอ่อมันอยู่หน้าเดสก์ท็อปไหม เพราะว่าจำได้ว่าโอเคเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปอยู่ สิบสี่ มิลนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตเดี๋ยวนะให้เพื่อนๆดูฝั่งทางไหนดีอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเพราะว่าถ้าให้ดูในจอคอมแล้วสีมันเพี้ยนแล้วก็ระยะอะไรมันจะเพี้ยนนะครับ โอเค โอเคครับผม ภาพใบนี้นะครับถ่ายที่มราชภัฏสามพร้าวนะครับผมถ่าย ประมาณ บ่ายสามโมงเกือบสี่โมงเย็นนะครับภาพใบนี้ถ่ายเกือบสี่โมงเย็นเดี๋ยวนะผมขอดูข้อมูลหน่อยข้อมูลภาพดูตรงไหนเอ่ย ปึ๊บ อ้าวไม่ใช่ เดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง แฟลชเหรอ อ่า นี่ไงข้อมูลขึ้นมาแล้วนะครับ ผมถ่ายเวลา สี่โมง สิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็ ไอ เอส โอ นะครับ ต่ำสุดเลยครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ speed ผมใช้สูงสุดเลยนะครับ นั่นก็คือ สี่พัน นะฮะ ตอนนี้ผมใช้ Nikon ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ออกมาตามรูปที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ คือเรา แต่งผ่านโปรแกรม Lightroom มาแล้วนะครับ คุณภาพของภาพ ใสใสมากนะครับ ใสตั้งแต่เราถ่ายเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันกับ มันมันต้องเปรียบเทียบกันกับระยะ สิบสี่ มิลด้วยกันนะครับ สิบสี่ ยี่สิบสี่ ของ Nikon น่ะ มันยังไม่ใสเท่านี้นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เพราะว่า สิบสี่ ยี่สิบสี่ ของ Nikon มันเป็น สองจุดแปด อันนี้มันเป็น หนึ่งจุดแปด นะฮะ ค่า f มันต่างกันนะครับ ผมถ่ายที่ f หนึ่งจุดแปด เลยนะครับ นี่เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัวนางแบบแล้วก็ตัว เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ ทานตะวันนะครับ ตอนแรกผมจะไปถ่ายทานตะวันที่แบบว่าเออแบบเหลืองๆอะไรประมาณนี้ <laughs> พอไปถึงมัน มันโรยแล้วฮะ มันมันแห้งแล้วนะครับ ไปไม่ทันนะครับ นี่ประมาณนี้ โฟกัสเร็วนะครับ ไม่วืดนะครับ แสง flare flare ถามว่าถ้าเราหันหน้าเข้าจังๆเนี่ยมีไหม มี แต่ ไม่มาก แล้วก็ความเบี้ยวของภาพ ตามภาพเลยครับ มีแต่ไม่มาก ถ้าเทียบกันกับเลนส์ของค่ายแล้ว ผมว่า Sigma ทำได้ดีกว่านะครับ หรืออาจจะเป็นที่มันเป็นเลนส์ fix ด้วยก็ได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่ นะครับ นี่ถ่ายแนวตั้งดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ เลื่อนๆไปเป็น อ่า โอเค ตรงนี้ผมถ่ายอยู่หน้าราชภัฏนะครับ แดดตอนนี้เวลา สี่โมงสิบแปดนาทีนะครับ ไม่ใช่สิ เอ้า ไม่ใช่เวลาดิ เออ ใช่ ใช่เวลาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่หน้าราชภัฏนะครับ อ่า ย้ำเหมือนเดิมนะครับ ใบนี้ผมก็ ถ่ายที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะ ผมถ่ายที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ตลอดเลยนะครับ speed อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ไอ เอส โอ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ตลอดช่วงที่ถ่ายเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ เก็บฟ้านะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ ชัดลึกมากเลยนะครับ ขนาดเราถ่ายที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะฮะ ความชัดลึกของภาพนี่ชัดมากเลยนะฮะ ความคมนี่ต้องยกให้เขาแหละนะครับ ถ้าเป็น Sigma นะครับ คมแบบ อื้อหือ คมแบบหยาบอะนะฮะ คือถ่ายเสร็จแล้วห้ามให้เจ้าสาวดูเลย ห้าม ห้ามให้เจ้าสาวดูเพราะว่ามันหยาบมากนะครับ แต่เป็นพวกช่างภาพนี่จะชอบมากนะ เพราะว่ามัน มันคม มันเก็บรายละเอียดมาเยอะนะฮะ แล้วก็เราสามารถนำภาพใบนี้มาทำต่อในคอมได้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นลายตั้งด้วยนะครับ ผมมีความชอบตรงที่มันเก็บรายละเอียด เอ่อ เรื่องของทางด้านหลังไว้ด้วยนะครับ เป็น อ่า พวกฟ้าอะไรพวกนี้มันเก็บมาให้เยอะนะครับ เก็บมาให้เยอะเลยนะครับ อ่ะ นี่ถ่ายแบบเฉียงๆพระอาทิตย์นิดนึงนะครับ สังเกต flare ไม่ค่อยมีนะครับ เรื่องของ flare ตัดได้ดีมากนะฮะ นี่ ไม่เห็น flare แบบว่าเป็นเส้นตัดมาตรงภาพนี้ไม่มีเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่มีนะครับ อืม เพื่อนเพื่อนสังเกตนะครับ อ่า ตรงสีขาวๆ ตรงมุม มุม มุมขวาของตัวภาพนะครับ ไอตัวขาวๆนั่นก็คือพระอาทิตย์นะครับ นี่ เราไม่ใช้แฟลชนะครับ อันนี้คือเราไม่ใช้แฟลชเลยนะครับ เราถ่ายแสงธรรมชาตินะครับ รูปทุกรูปถ่ายที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ speed ผมไปให้สุดเลยครับ อยู่ที่ สี่พัน นะครับ นี่ เก็บฟ้าเก็บรายละเอียดมาได้ดีมากนะครับ ชัดลึกมากนะฮะ ขนาดถ่ายที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะ ผม ผมแบบ ผมชอบตรงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วมันชัดลึกขนาดนี้นี่แหละนะฮะ อืม ถือว่าโอเคเลยนะครับ สวยมากนะครับ เหมาะกับ สาวๆนะครับ ที่แบบอยากได้รูปภาพที่แบบว่าเออวางขายาวๆนี้นะฮะ นี่แจ่มมากนะครับ เริ่มชอบแล้วนะครับ เริ่มชอบแล้ว <laughs> แต่ก็แบบ แต่แบบถ้าจะซื้อแบบโอ้โหมันแพงนะนะครับ ได้กล้องแบบ ได้กล้อง แซดหก หนึ่งตัวเลยอ่ะ เออ ราคามันแรงอยู่นะฮะ แต่ชิ้นงานดีมาก ตัวเลนส์ดีมากนะฮะ ดีมาก ดีดี นี่ครับ คือแบบถูกใจสายวายอ่ะ เออ ผมแบบ ผมชอบถ่ายอะไรที่มันกว้างๆอ่ะ ผมชอบใช้เลนส์วายในการถ่ายงานอยู่แล้วนะครับ นี่ เพราะว่าผม ส่วนมากผมไปถ่ายงานแต่งเนี่ย ผมจะเป็นกล้องหลักนะครับ แล้วก็ถ่ายคนเดียวเลยนะครับ มันก็เลยจะต้องแบบ เออ เน้นเลนส์วายเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราเป็นกล้องหลักไง เราก็ต้องติดเลนส์วายนะครับ ผมชอบอีกตรงนึงคือมันไม่เบี้ยวอ่ะ เออ มันเส้นมันไม่เบี้ยวอะครับ มันมีความตรง เพื่อนๆสังเกตตรงเสานะครับ เสาจะไม่โค้งเลยนะฮะ เสาตรงนะครับ อ่า ความ ความที่มี หนึ่งจุดแปด เนี่ย ข้างหลังจะเบลอๆอีกนิดนึงนะครับ อืม ถือว่าผ่าน ชอบเลยอะ ไปทางค่อนข้างจะชอบมากเลยแหละนะครับ อืม นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับ ผมขอดูถ่ายที่มันย้อนแสงจังๆหน่อย อ่า เดี๋ยวนะ มา นี่ย้อนแสงนะครับ แสงอยู่ด้านหลังเลยนะครับ อืม ถือว่าโอเคนะครับ flare ไม่เข้า ผมแบบแปลกใจตรงที่มัน มันไม่มี flare นี่แหละ ตัด flare ดีมาก ถ้าเป็น สิบสี่ ยี่สิบสี่ นี้คือเกมเลยนะครับ ถ่ายอย่างนี้ flare เข้าแน่นอนนะครับ เพราะว่าแสงอาทิตย์เข้าหน้าเลนส์ขนาดนี้นะฮะ มันต้องมี flare แต่นี้ไม่มี flare ถือว่าเยี่ยม นี่ สังเกตนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ มี เมฆเก็บเมฆมาด้วยนะครับ ไม่ใช้แฟลชนะครับ เราถ่ายแสงธรรมชาตินะครับ speed อยู่ที่ สี่พัน เหมือนเดิมนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ นี่ สวยเลย นี่นะนี่นะครับ ถ่ายเห็นพระอาทิตย์เลยนะครับ ตรงนี้นะ ตรงขาวๆนั่นคือพระอาทิตย์นะครับ อันนี้ผม ถ้าผมจำไม่ผิดผมถ่ายที่ เอฟ สิบหก หรือเปล่า เดี๋ยวนะครับ ขอดูข้อมูลมันก่อน ใช่ ภาพใบนี้ผมถ่ายที่ เอฟ สิบหก นะครับ อืม นะฮะ ลอง test ดูว่า เอฟ สิบหก แบบแฉกมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ แต่ผมถ่ายแฉกพระอาทิตย์ไง มันก็เลยขึ้นมาไม่เยอะนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเลนส์ สิบสี่ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด ของค่าย Sigma น่าจะเป็นตัวล่าสุดนะครับ ที่เขาเพิ่งออกมานะฮะ ต้องบอกว่าเพิ่ง test ไปเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ ค่อนข้างพอใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะ อาจจะหามาใช้สักตัวถ้าเงินถึงนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาเลนส์ วายสักตัวหนึ่งที่มี F กว้างๆ แล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับ ลองเก็บตัวนี้ไปเป็นตัวพิจารณาสักหน่อยแล้วกันนะครับ สิบสี่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครที่ เขาเรียกอะไรล่ะ ยังไม่ Subscribe แต่เข้ามาดูเรื่อยๆเนี่ย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าคือเราต้องการ <laughs> เราต้องการยอด Subscribe นะครับ เอาตรงๆขอกันตรงๆนี่แหละนะฮะ เพราะว่าผมทำคลิปพวกรีวิวอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารายได้แต่ละเดือนที่ผมได้จาก YouTube นี่มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ สิ่งที่ผมยังทำอยู่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงการใช้งานของกล้อง พูดถึงการทำงานในแต่ละวัน เพราะว่า สมัยแบบ สี่ห้า ปีคืนหลังอ่ะ มันหาดูอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ที่แบบว่าจะเป็นพวกช่างภาพมาพูดถึงการใช้งานของเลนส์จริงๆ แบบไม่ได้อวย ดีก็คือดี ไม่ดีก็คือแบบเหี้ยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันหายาก ส่วนมากก็จะแบบเราไป เราไปเห็นแบบพวกเขาแบบเป็น เอ่อ รีวิวแล้วแบบทางค่ายเขาส่งมาให้รีวิวอ่ะ อันนั้นเขาพูดดีอยู่แล้วนะครับ เขาจะไม่พูดถึงข้อเสียเลยนะครับ แต่เลนส์ตัวนี้ไม่มีค่าโฆษณาเขาไม่ได้ซื้อหรือว่าเขาไม่ได้ส่งมาให้ เป็นเลนส์ที่ยืมมาจากพี่แสงนะครับ ณ ตอนนี้ยังดีอยู่ เดี๋ยวเราจะลอง test ใช้งานกันสามงาน มาดูกันว่าจะดีจริงไหม ถ้าดีจริงเนี่ยคงต้องหามาใช้แล้วล่ะนะครับ แต่ราคาก็สูงพอประมาณเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ ฝาก Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้คงต้องลาไปแล้ว มีความรู้สึกว่ามันจะยาวเกินไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม ขอให้เพื่อนๆออกไปถ่ายภาพอย่างมีความสุข คลิปนี้ อี พี นี้ลาไปละ สวัสดีครับ บาย